ซักอบลดแรง สยามทีวี มหกรรมเครื่องซักผ้าอบผ้าครบลดสุดคุ้ม มัดรวมทุกแบรนด์จัดโปรลดสูงสุด เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ อาทิแบรนด์ Samsung แอล จี Electrolux Toshiba Hisense Hitachi Beko และอีกหลากหลายแบรนด์ชั้นนำพบสินค้าราคาสุดคุ้ม Samsung เอ ไอ Watch ล้ำไปอีกชั้น ซักอัจฉริยะวิเคราะห์ผ้าจริงแบบเรียลไทม์ แอล จี รุ่น Eco Hybrid ซักไว อบแห้งเร็ว ประหยัดพลังงานสูงสุด Electrolux Ultimate Care ถนอมเนื้อผ้าด้วยถัง Gentle Care สุดนุ่มนวล Toshiba รุ่นดีๆ Inverter มอเตอร์เงียบ ซักแรงไม่สะเทือน เก่าแลกใหม่ ลดทันที หนึ่งพันหนึ่งร้อย บาท เมื่อนำเครื่องซักผ้าอบผ้าเก่ามาแลกซื้อเครื่องซักผ้าอบผ้าใหม่ ชิ้นที่สอง ลดเพิ่มสูงสุด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ผ่อน ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นาน สี่สิบแปด เดือน จองเพียง แปดสิบแปด บาท ก็ได้โปรจัดเต็ม ฉลอง สี่สิบห้า ปี สยามทีวี ทุกใบเสร็จลุ้นสมาร์ททีวี จอใหญ่ยักษ์ สี่สิบห้า เครื่อง มูลค่ารวมกว่า สี่แสนห้าหมื่น บาท ห้ามพลาด สยามทีวี มหกรรมซักอบครบ ลดสุดคุ้ม วันนี้ถึง สามสิบเอ็ด สิงหาคมนี้ที่สยามทีวีทุกสาขาและสยามทีวี ดอท คอม โปรแรงส่งไวทั่วไทยอยู่ที่ไหนก็ช็อปได้ช็อปเลย
สยามทีวี